สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับเรา วิโอเล Channel นะครับ วันนี้ก็มีข่าวแมนยูมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกแล้วครับ สำหรับโรเมโร่อดีตผู้รักษาประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวต้องการกลับมาเฝ้าเสาให้กับทีมอีกครั้ง หลังหมดสัญญากับเวเนเซียในอิตาลี โรเมโร่เคยอยู่กับแมนยูไนเต็ดนานหกในฐานะมือสองของทีม แต่ก็ทำผลงานได้ดีในทุกครั้งที่ได้รับโอกาส โดยลงเฝ้าเสา ทั้งหมด หกสิบเอ็ด นัด ในทุกรายการ และเก็บนายทวารอาร์เจไตย้ายไปเล่นให้กับ เวเนเซีย ในซัมเมอร์ก่อนแบบไม่มีค่าตัวด้วยสัญญาปีเดียว ได้ลงสนามไป สิบหก นัดก่อนที่จะตกชั้น แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สื่อท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์ อ้างว่าเจ้าตัวอยากรีเทิร์นโอลด์แทรฟฟอร์ดอีกครั้งในยุคของเอริกแทนฮากที่กำลังมองหานายทวารรายใหม่หลังใกล้ปล่อยตัว ดีน เฮนเดอร์สัน ไปให้ นอตติงแฮม ฟอเรสต์ สื่อดังกล่าวอ้างแหล่งข่าวถึงความสนใจของโรเมโร่ที่ปัจจุบันอายุ สามสิบห้า ปีว่าเขาพร้อมกลับมาในทันทีหากมีการยื่นข้อเสนอสำหรับโรเมโร่นะครับ เจ้าตัวก็อยากกลับมาเล่นให้กับแมนยูอีกครั้งนะครับ เพื่อมาเป็นผู้รักษาประตูตัวสำรองนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ